สวัสดีครับกลับมาพบกับมือจกสายโหดอีกแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ให้ดูบรรยากาศการตักดินตอนเช้า นี่ครับกำลังเริ่มลอกนาแล้ว กำลังเริ่ม ลอกนาใส่ ที่ต่ำแล้วครับ กำลังลอกไปครับ ลอกจาก ที่สูงใส่ที่ต่ำ นี่ก็ได้สวยแล้วครับนี่ครับ ลอกออกก็เกือบพอดีแล้วครับเนี่ย ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามารับชมและรับฟังนะครับ จาก รถดำสวยๆรถแมคโครใหม่ๆครับ ลอกนาประมาณเกือบน่าจะเก้าไร่ครับเขาบอกไม่รวมสระ พื้นที่รกครับ เราก็จะทำงาน จะถ่ายให้ดูเรื่อยๆครับ ที่ใครเข้ามารับชมและรับฟัง สำหรับ เอฟ ซี พวกอะไร ขอบคุณมากๆครับ ที่เข้ามาชมมือจกสายโหด กำลังตักดินขึ้นอีสุร้อยเจ็ดห้า อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะไม่พลาดคลิปหน้าครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดู การทำงานของพวกทีมงาน ทีมงานนครดงเย็นไปเรื่อยๆครับขอบคุณมากครับ ดูครับมีการทักทายครับ โบกด้วยครับ การเล่นครับ โอ้ดูครับ ครับขอบคุณมากครับ